สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบกับพ่อบ้านอีกแล้ว มื้อนี้สิพามาห่อข้าวต้มมัดแบบลาวๆ เนาะ นะ กล้วยเฮาจะมาเตรียมไว้เรียบร้อย ใบตองเก็บมาแต่สวนแน่พี่น้อง มื้อนี้ก็เดิกเลยได้นี่ บ่มีตอก บ่มีตอกมัด เลยต้องมาจักตอกสิมัดข้าวต้มนี่ เดิกเลย เนาะ การเฮ็ดการทำนั่น เดี๋ยวไปติดตามกันได้เลย ไป นี่เนาะพี่น้อง วิธีการห่อ เอาข้าวเหนียว นี่ลงไป กล้วยลงไป โรย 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 ครั้งแรกในชีวิตได้ห่อข้าวต้มพี่น้อง อยากกิน <laughs> เห็นแต่ยังน้อยๆ เห็นคนเฒ่าเพิ่นเฮ็ด พอใหญ่ขึ้นมาอยากเฮ็ด ห่อก็บ่ค่อยเป็นปานใดพี่น้อง
อย่าว่าว่าบ่ค่อยเป็น บ่เป็นเลย
บ่เป็น แต่ก็อยากลองเฮ็ดเนาะ อยากกิน พี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเพิ่นเมืองไกลซี้แหละ อยากกินของบ้านเฮา แต่เฮ็ดห่อบ่เป็นน่ะ
เห็นเพิ่นห่อคือง่ายเนาะ พอมาลองมือเฮ็ด ลองลงมือเฮ็ด
โอ้ พอได้อยู่ได้นี่ ส่ำนี้ก็ได้ เอาแหละ พอห่อแบบไปต้มให้มันสุก นี่พี่น้อง นี่ คือหน้าตาคนห่ออยู่บ่เนาะ เอามาใส่กันเนาะ นี่ อ๋อ ยังลึงอยู่แท้นี่ บ่เคยเฮ็ด มา เอาตอกมา ก็ห่อบักใหญ่หนึ่ง กินห่อเดียวนี่ก็อิ่มเบิดมื้อเลย เบิ่งนะ มันคือหมกเขียดแท้นี่ โอ้ คืออยู่บ่พี่น้อง คืออยู่บ่ เออ ติ นี่เด้พี่น้อง แล้วแล้วนี่ นี่นะ อันนี้ <laughs> เป็นอะไรเนาะ งามอยู่บ่เนาะ เป็นอะไรก็ซอยคอมเมนต์มาให้เด้อพี่น้อง บ่เคยเฮ็ด ผ่านอยู่บ่ งามอยู่บ่ เดี๋ยวไปเบิ่งบัดพุ้นแหละ บัดมันสุกพุ้นแหละ สิมาแกะให้เบิ่ง ไปเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง เฮ็ดข้าวต้มมัดแบบลาวๆ ครั้งแรกในชีวิต <laughs> อยู่บ้านมีแต่ได้กินของพ่อของแม่เฮ็ดเนาะ มาพี้เฮ็ดกินเอง โอ้ ยากสมควร ช่วงโควิดไปไสบ่ได้เนาะ เอาใบตองกล้วยในสวนมาเฮ็ด ลองเบิ่งก่อนนะว่าซั่น
แตก ใบตองมันหาว
ช่วยเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่ให้เห็นหน้าดอก
อ้าว เอาลงหม้อพี่น้อง นี่ ใส่หม้อต้มแล้วบัดนี้ ใส่ห่อได้งามๆ นะ มาโซ่หน่อย นี่พี่น้อง
ตุกปุกคือคนเฮ็ดนี่ห่อ แต่ละห่อ ใช้เวลาต้มกะประมาณ 2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง ตัวใดเป็นตัวใดบัดนี้ เสร็จสิ้นเนาะพี่น้องบัดนี้ เด้พี่น้อง เต็มหม้อเนี่ยบัดนี้ ไปต้มบัดนี้ เดี๋ยวไปเติมน้ำก่อน ไป อ้าว เติมน้ำลงไป
เต็มหม้อลงเลย เต็มถ้วย
เติมน้ำลงไปจนมันท่วมหมดเลยพี่น้อง อ้าว เต็มแล้ว พอบัด อ้าว ค้างใส่เตาเรียบร้อย เร่งไฟบัด ปะไว้นี่แหละ ประมาณ 2 ชั่วโมง
ปิดฝา
เอาฝาหม้อมาปิดบัด เอาเนาะพี่น้อง บัดนี้ถ้าเบิ่งบัดเฮาต้มสุกพุ้นละประมาณ 2 ชั่วโมง โอเคเนาะพี่น้อง ท่านใดเข้ามาเบิ่งที่ยังบ่ได้ติดตามก็ฝากติดตามให้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องพ่อบ้าน เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ โอเค บัดนี้พี่น้อง ถ้ามาเบิ่งบัดมันสุก นี่เนาะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิได้แบบนี้ มีแตก แตกนำพี่น้อง พอต้มไปแล้วมันแตกเนาะ ใบตองเฮามันบ่ค่อยดีปานใด บ่งามนี่ก็แต่ก็กินได้เด้อพี่น้อง บ่งามแต่ก็กินได้นะเนาะ ข้าวต้มแบบพื้นเมืองบ้านเฮาเนาะ เสร็จแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิกินให้เบิ่งเนาะ เปิดให้เบิ่ง อ้าวเนาะพี่น้อง บัดนี้ เนี่ย ข้าวต้มมัดเฮาก็ได้เรียบร้อย บัดนี้สุกแล้ว นี่เนาะ เดี๋ยวสิลองแกะให้เบิ่ง อันนี้แกะไปแล้ว อันนี้หน้าตามันสิเป็นแนวใดเนาะ ข้าวต้มมัดแบบเมืองลาว แบบลาวๆ เลย ติ นี่พี่น้อง หน้าตามัน นี่นะ ว้าว นี่กินให้เบิ่ง แซ่บ หวานกล้วย บ่คืออยู่ทางเมืองไทยเนาะ เขาเฮ็ดใส่กะทิ ทางบ้านเฮาใส่แต่กล้วยกับข้าวเหนียวกับถั่ว แซ่บคือกันอยู่พี่น้อง บ่งามก็กินได้เนาะ กินโลดแหละเนาะพี่น้อง <laughs> มันมีอีกวิธีหนึ่งกิน แบบใส่มะพร้าวขูดเฮาเนาะ แล้วก็ใส่น้ำตาล เดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่ง